ว่า
คนไฟน่ะรถอะ
น้ำผมมากพอเพียงน่ะ ย่างออกก่อนลาวซั่น ยามเบ็ดยามคืน จวม จวม จวมไป อันแยงไฟไปเห็นแต่โตบ่เห็นหัวซั่น
อ๋อ
ดำๆ
ครับ เป็นเงามืดติครับ
เป็นเงา เป็นดำ แต่ว่าผีแท้ล่ะ
แต่ผมได้ยินเรื่องผู้เฒ่าเว้าให้ฟัง เรื่องเงามืดนี่หลายอยู่ ยายหงาก็เว้าให้ฟัง
เสียงน้ำจวมจำจวมจำออกก่อนนั่นเถอะไป
โอ้
เขามาใส่เจอสองเที่ยแล้ว เขาบอกฟัง
เนี่ย นั่นแสดงว่า
แต่งานแล้วบ่
ซีเมนต์แท้
ให้เจ้าฟังเสียบ่
ครับ
แต่งานน่ะ
ว่าจั่งใดจะว่าฟังเด้อ
ตั้งแต่เถียงนา เถียงเก่าเราเฮ็ดไว้ข้างห้องน่ะ เราว่านอนบ่ได้เทื่อครับ
เถียงนา เถียงเนี่ย ผมเว้าให้ฟังได้ ผม
บัดนี้ย้ายมาอยู่นี่เคยนอนได้ครับ
ครับ เถียงนายกพื้นสูง
แต่ก่อนมันอยู่หม่องกอไผ่น่ะ
กอไผ่ อยู่หม่องส่ง
ผมก็เซาอยู่เถียงนั่นนั่นแหละ
เถียงนา แจ้งหมดเนี่ย เถียงนาเก่าดั้งเดิมเด้อ
นั่นแหละ
เซาบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง บ่เพิ่นเรานอน เราเจอเรื่อยครับ
เอ้า ผมมาผู้เดียวตรงนี้ผมนอนเล่นพร้อมน่ะ
เต้ ขึ้นนอนทางเทิง เออ ทางเถียงนาบ่
ผมอยู่ผู้เดียวจะแจ้ง
แล้ววันนี้ เบิ่ง
ท่านย้ายมานี่บ่
บ่
บ่งกกแคมุมนั่น บักชนผวยเขียดก็เจอ
ฟังดอก
กกแคหม่องไหนนั่นน่ะ
กก มันมีกกแคใหญ่อยู่หั่นน่ะ กกแคป่าน่ะ นั่นน่ะ อยู่มุมน่ะ
อ๋อ
อยู่กับคนเดียวล่ะ ผู้
มันมาหางหนู
ครับ
มาญาติเติบแล้ว ไปไสมาไสก็
สัตว์ก็เห็นกันว่า หัวบ่มีท่านนั่นก็ได้
ติ หัวบ่มี
หัวบ่มี
โอ้ย
แต่บักสายเห็นอยู่นี่ว่าเป็นควายซั่น
เออ
ไงซั่น
ชนผวยเขียด
ใส่ว่าหม่องไหน แต่ว่าวังเด้อควาย
อยู่หม่องโค้ง
หม่องโค้ง
โค้งนี่โลดอะ ฝากนะตู้ศูนย์ไปหน่อยเดียวนะ
ติ
ก็ว่าเห็นเป็นควายเหรอ แล้วนอน
เนี่ย
ควายตาย
ติ โอ้ โอ้
ออกจากกัน พ้นขามได้ถึงมา
ผีควายติ
ท่าน้ำ สิมันตัวเดียวกันแหละ แต่งานแล้ว
ติ
เป็นควายนั่นแหละ
เป็นควายแล้วว่าเห็นอยู่กลางทุ่งเส้นแล้วว่า
ผีควายวะ
เห็นอยู่กลางทุ่งเล็มหญ้าอยู่ซั่น ก็ว่าจั่งซี้เด้อ
อันนี้บักสายเห็นอยู่ในห้วยเลย
ครับ กับเถียงนา เถียงเนี่ย แล้วว่า มื้อหนึ่งซั่น
ผมบ่เห็นหยังเทื่อ
เราที่เรามีลูกน้อย เราลูกคนสุดท้องเรา เราแขวนดูไว้เทิงเถียงนาน่ะ
ตั้งแต่ต้นตาลมาทันได้ฟันถิ่มบ่
ติ แล้วลูกเรามันฮ้องไห้นะ บักคิดอะ ไห้แล้วซุมนี้ก็ดำนาอยู่
อย่างนี้ล่ะรถอะ
ขึ้นมานั่นนะ
ติดห้วยนะรถอะ
ขึ้นมาสิเบิ่งลูก ลูกมันคือไห้แท้ซั่น ยังไงว่าเงามืดตึ๊บอยู่หม่องอู่เด็กน้อยน่ะ
เออ
พอขึ้นมาโดดขึ้นคือซั่น ระวังเสียแล้วก็จาดโอ้ซั่น โอ้ย เอาสร้างมาเด้อ เอา
เสียแล้วแนวนั้นก็ได้
เต้
เกินเสียหมด
โอ้ จากขึ้นว่าเด็กน้อยฮ้องไห้ขึ้นมา เราเห็นเงามืดซั่น โดดขึ้นคือซั่น คือเถียงนาน่ะ
ผมพัดบ่เห็นหยังจักเทื่อน่ะ
เต้ โอ้ย ครับ ครับ
เนี่ย มาดังไฟนั่งหลบขนหนูอยู่นี่เหรอ
เต้ ไอ้แอมาหากินแถวนี้ประจำมันเต้ ครับ เออ กับอีกเรื่องหนึ่ง ลาวว่าลาวเลี้ยงงัวอยู่นี่แหละ อยู่หม่องป่าซ่งนี่แหละครับ
แต่ก่อนลาวมีงัวเด้
ครับ เลี้ยงเสร็จแล้ว ลาวว่ามื้อหนึ่งลาวฝันว่าซั่น ฝันว่ามีคนมาของัวลาวไปเลี้ยงซั่น พอดีงัวแม่ลูกอ่อนตัวนั้นคลอดแล้วมันตายซั่น บักโตสีแดงๆ ซั่น ชื่อบักทองแดงเอามาฝังไว้อยู่เนี่ยนะเมา ฝังไว้อยู่หม่องเนี่ยครับ เนี่ย แกว่าฝังไว้ซั่น เพิ่นมาของัวลาวไปเลี้ยงซั่น จักผู้ใดซั่น ลาวว่าจั่งซี้ มาของัวไปเลี้ยง ครับ พอลาวมีแม่งัวตัวหนึ่งท้องอยู่ กำลังสิออก พอดีออกแล้วแท้งลูกตายซั่น ลาวว่าจั่งซี้ครับ ชื่อบักทองแดงนั่นครับ
เขามาขอไปเลี้ยง
ขอไปเลี้ยงนั่นน่ะ นั่นนะ
บ่หลายบ่เล่นน้ำให้
โอ้ย ครับ
ไหลครับ เทิงพุ่นบ่มีอะ
ต้องได้ไล่อีกเว้ย
ครับ
เทิงพุ่นบ่มีน้ำ
คันเตียงเก่าตู้โอดอยู่นี่ หม่องโน้นนี่แบบแน่นอนแท้หม่องน่ะ
แม่นบ่
คนเห็นหลายเด้อ ตู้โอดก็ได้ หม่องอันตูบผีนาน่ะ
ครับ นาตาโอดติครับ
อ้าว ผมมาอยู่บ้านหันใหม่เนี่ย บ่เคยไปนาเมียเทื่อ บ่เคยไปเห็นเทื่อ
โอ้
มาอยู่ฝัน ฝันว่าได้ไปนอนอยู่นา เถียงนาเถียงนั่นเลยรถน่ะ อยู่พุ่นอยู่ใต้กุฏิ
สัตว์มาสูบน้ำ ใครดอกเด็กน้อยบ่เอาปืนยิง
ฝันว่า
เป็นผีอะ
เขา
โอ้
หาบเขาแบกโลงศพมาถิ่มไว้หั่น
ครับ
โอ้ บัดนี้ไปนอนนาเนาะ มาอยู่เจอภาคบังคับ เพิ่นได้ไปนอนป่อนา นกเป็ดลงเนาะ วันกาสมัยนี้แก
ครับ นกเป็ดลง
โอ้ นอนได้บ่นอน แต่กูมาอยู่ใหม่ก็ฝันเกี่ยวแล้ว
เออ เออ
เอาไปมานอนไปนอนมาบ่มีหยังอะ
ครับ
เจ้าเห็นซ่งนั่นบ่ ซ่งที่ว่ามันเป็นบุงขนุนน่ะ ที่ว่ามีวัดเก่าน่ะ
อยู่เพื่อ
นั่นแหละ ผมเข้าไปยิงหนูแต่นี่ผมออกมาบ่ได้
นาตุนนนาตุหลักนั่น
มันเป็นซ่งนาตุหนักถึงหรือเปล่า ผมไปทางนั้นน่ะ
นาตุเซียนได้แก นาตุเซียนเก่าขึ้นมา
ซ่งของตะนน
นั่นละ อยู่นำกันละ
ไปยิงหนู
ของพวกตัวอวดพวกนั้น
มันเป็นปราสาทเก่า
โอ้ ปราสาท
ติ เก่าเลย แม่นบ่
โอ้ เพิ่นไถนาให้พ่อกระดูกขึ้นแม่นหน่อยเด้อเนาะ
โอ้
ไอ้ผมมาถ่าผมตัวเลยน่ะ
ปราสาทเก่าเด้อน่ะ
ครับ
เป็นบ้านเก่า บ้านหมดตู้เหรียญ ตู้เหรียญมันเกิดที่พุ่นละ
เพิ่นว่าเป็นหยังก็ตายอะ เป็น
เป็นโรค
เป็น
โรคฝีดาษตะเกีย เป็นตุ่มอะ
ครับ ครับ โรคฝีดาษ
ตายมันบ่มีโรงพยาบาลคือเดี๋ยวนี้
ครับ
ตะกี้เนี่ย
บ่มียารักษา
เบิ่งแต่ต้นพร้าวมันไหลมัน
ดอนมันใหญ่เด้ ผมหาปองออกบ่ฟ้องมา ตอนแรกย่างควบขัวไปดีๆ น่ะ
บ้านเก่าก็ยังอยู่ส่งตู้ส้มบ้านหนองควาย
บัดขากลับมา ขัวก็บ่เห็น อิหยังก็บ่เห็นมา
นาตุกตะเกีย มันนี่
เอ้า ปราสาท สร้างว่าแท้
อยู่ทางในเนาะ
เออ หลงติ หลง คล้ายๆ หลงป่านี่ติ จังซี่ติ
วนอยู่ดอนเดียวน่ะรถ
เออ ครับ
มีแนวบังตาเฮา
เออ
ลี้ลับเฮาบ่เชื่อก็
สิ่งที่มองบ่เห็นเด้ แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่ง
อยู่รอนั้นก็ดี ฮู้จักดี
ครับ
บัดนี้พอ
บ้านหนองคังเด้
พอต้วงไปต้วงมาอัน
อยู่ห้วยแล้ง
เห็นเป็นธาตุเก่าบัดน่ะ
นี่
เอาแล้วเด้อบัด
พ่อแม่ตายแล้วเลยขายมาซื้อทุ่งนี้ ม่วนมานี่เบิด
ไม่ ผมนี่ลอยน้ำท่วมเลยเว้ย
ไปเฮ็ดนาพุ่นโอ้ย
ส่งนะตัวนั้น
ท่วมทุ่งไป
ถึงย่านงูย่านหยังเนาะ ลอยกวมอย่างเดียวละ
ครับ
เอ้ย เจ้าอีนอนข้างเจ้าจักไผงาบ่ ว่าเมียนอนหลับ ไผงาคนติดรุ่นรักคนเดียวกับผมนี่
จักอยู่
แก
บ่น่าเชื่อเนาะ แอร์เนาะ
โอ้
เป็นเรื่องลี้ลับเนาะ แม่นบ่ เรื่องแปลกด้วย เอ้า ผู้ใดบ่เชื่อถือว่าเป็นเรื่องแปลกด้วย เอ้า
นอนข้างบ่
จะถามว่า
แกก็ว่าเป็นเรื่อง
ถามว่าผมย่านบ่ ผมบ่ย่านเด้
เออ
เรื่องอยู่ตีนภู
ไปหากินผู้เดียวผมไปได้